ກາບສະบายดีเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle with Thanongsack เนาะ อยู่กับข้าพเจ้าเนาะ ธนงศักดิ์ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสู่ทุกคนเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ เป็นใดสบายดีบ่ทุกคน สภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นใด อากาศฮ้อนบ่เนาะ หรือว่าอากาศเย็นทุกคน ເຊິ່ງວ່າຢູ່ ສປປ ລາວເນາະ ນະຄອນຫຼວງພະບາງເນາະ ມື້ນີ້ຝົนตกเนาะทุกคนเนาะ ເຊິ່ງວ່າຕົກตอนเช้าเนาะ ตอนเที่ยงก็ตกคือกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เริ่มแต่มื้อวานนี้พู้นแหละเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ทางประเทศไทยฝนตกคือกันบ่เนาะ อยู่ทางกรุงเทพอากาศฮ้อนบ่เนาะ เชียงใหม่ เชียงรายเป็นใด ฝนตกบ่ทุกคน แนวใดก็ตามเนาะ รักษาสุขภาพหมดทุกสู่ทุกคนเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงไปซี้ก็เป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ สำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะทุกคน ยังบ่ได้กด Subscribe เนาะ ฝากกด Subscribe เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າໄປเห็นคลิปหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ເຊິ່ງວ່າเป็นคลิปที่เว้าเกี่ยวกับเงินเดือนนี่แหละเนาะทุกคน ก็มีหลายๆคนเนาะ เพิ่นก็ได้มาตั้งคำถามเนาะ และข้าพเจ้าเคยเว้าไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะ ว่าเงินเดือนอยู่ประเทศเฮานี่เงินเดือนเท่าใดเนาะ สำหรับเงินเดือนหมอเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาเว้าเกี่ยวกับเงินเดือนข้าราชการหน่วยงานเนาะ อยู่ประเทศไทยเนาะทุกคน ເຊິ່ງວ່າໄປเห็นคลิปหนึ่งเนาะ เพิ่นบอกว่าข้าราชการหน่วยงานไหน ตำแหน่งอะไร รายได้เกิน 100,000 บาทต่อเดือนเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นหัวข้อคลิปจากช่องหางานราชการเอกชนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ເຊິ່ງວ່າก่อนอื่นก็ขออนุญาตคลิปจากช่องเนาะ ເຊິ່ງວ່າข้าพเจ้าจะเปิดคลิปเสียงของลาวเนาะ ซึ่งอธิบายรายละเอียดเลยเนาะทุกคนเนาะ ว่าเงินเดือนอยู่ประเทศเพิ่นเท่าใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ดังที่ทุกคนฮู้เนาะทุกคน ເຊິ່ງວ່າอยู่ประเทศลาวเนาะ อยู่ประเทศไทย เว้าถึงแต่ละอาชีพหั้นนะทุกคน มีเงินเดือนเนาะที่แตกต่างกันนั่นเองเนาะ อยู่ไทยก็คือกันเนาะ อยู่ลาวก็คือกันเนาะ แต่ว่าเนาะ เงินหรือว่ารายได้ที่ได้ในแต่ละเดือนของประเทศไทยเนาะ ถ้าเทียบกับประเทศเฮานี่คือแบบว่าส่ำเสี้ยวเนาะ ก็คือแบบสูงหลายเนาะ เพราะว่าอัตราเงินบาทของเพิ่นเนาะ กับอัตราเงินกีบของลาวมันเฟ้อเนาะ เงินกีบลาวมันเฟ้อไปซี้ ความหมายก็คือเงินกีบลาวมันอ่อนค่านะทุกคน แฮ่งเฮ็ดให้ เขาเอิ้นว่าเทียบกับเงินบาทไกลกันหลายเนาะทุกคนเนาะ แฮ่งไกลกันหลาย ในเมื่อก่อนเนาะ 100 บาทเนาะ 1 บาทเท่ากับ 23 กีบเนาะ ณ ปัจจุบันนี่เนาะ 1 บาทนั่นนะจะตกอยู่ 635 กีบแล้วทุกคนเนาะ ซึ่งว่ามันต่างกันปานฟ้ากับเหวเลยนะทุกคน ฉะนั้นถ้าว่ามาเปรียบเรทเงินมันต่ำเนาะ ถ้าว่าเปรียบกับเงินบาท ณ ปัจจุบันนี่ก็คือแบบได้น้อยแฮงเนาะ ถ้าเปรียบในสมัยก่อนเนาะ ที่เปรียบในสมัยก่อนอาจจะได้หลายเนาะ เพราะว่าเรทเงินของเงินกีบลาวมันยังแข็งค่าอยู่ในช่วงนั้นเนาะทุกคน เนาะ ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້เนาะ เพิ่นว่ารายได้อยู่ประเทศไทยเนาะ แสนอัพเนาะทุกคนเนาะ รายได้แสนอัพนี่ถ้าเทียบว่าเป็นเงินกีบลาวนี่เนาะ ในเรทเงินปัจจุบันนี่ ถ้าเป็นเรท 635 เนาะ คือ 1 บาทเท่ากับ 635 นี่จะ 65,500,000 กีบเนาะ ต่อเดือน โอ้โห แบบคันได้ส่ำนั้นเนาะทุกคนเนาะ คือสิแบบว่า คือสิแบบรวยนะเนาะ คันได้หลายส่ำนั้นคือสิรวยเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าสำหรับเงินเดือนขั้นต่ำเนาะทุกคน เงินเดือนขั้นต่ำอยู่ประเทศไทยเนาะ จากตะกี้เนาะที่เข้าใจมาว่า 15,000 บาทเนาะ แต่ในปัจจุบันนี้เพิ่นขึ้นเป็น 18,000 บาทนั่นเองนะทุกคน ตีเป็นเงินลาวก็ตกอยู่ประมาณ 11,430,000 กีบเนาะ ต่อเดือน ก็ถือว่ายังสูงเนาะ สูงหลายเนาะ ແລະຖາມວ່າເນາະ ເພິ່ນຖາມວ່າເງິນເດືອນໝໍນິກເທົ່າໃດ ຂ້າພະເຈົ້າເຄີຍອະທິບາຍໄປໃນຄລິບກ່ອນແລ້ວເນາະ. ປະເດັນຄືທີ່ມີຄົນມາຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈຫຼາຍໆ ກ່ອນອື່ນກໍຂອບຄຸນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຼາຍຄົນກໍຍັງແບບສົງໄສວ່າ ເອ ຢູ່ລາວເງິນເດືອນສ່ຳນີ້ຢູ່ໄດ້ແນວໃດເນາະ. ຄືທີ່ທຸກຄົນຮູ້ແຫຼະ ເງິນລາວມັນເຟີ້ເນາະ ມັນຕ່ຳແຮງເນາະ ຖ້າໄປຕີເປັນເงิນບາດມັນກໍໄດ້ໜ້ອຍເນາະ. ຄືຂ້າພະເຈົ້ານີ້ເງິນເດືອນບວກກັບເงิນຍາມຫັ້ນນະທຸກຄົນ ເງິນເວນຫັ້ນນະ ກໍຕົກຢູ່ປະມານ 3 ລ້ານເນາະ 3 ລ້ານກີບເນາະທຸກຄົນ. ຕີເປັນເงิນໄທກໍຕົກຢູ່ປະມານລາວໆ 4,000 ຫາ 5,000 บาทເນາະ ຕໍ່ເດືອນ. ຖາມວ່າຢູ່ໄດ້ແນວໃດ ອັນຫຼັກໆເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫຼັກໆເລີຍກໍວ່າ ຢູ່ໄດ້ແນວໃດ ມັນກໍຂຶ້ນຢູ່ກັບວ່າຈິດໃຈເຮົາອາສານີ້ແຫຼະເນາະ ຈິດໃຈເຮົາມາອາສາສະໝັກເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອປະຊາຊົນເຂດທຸກຍາກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສອງມາກະ ຖ້າຖາມວ່າຄ່າຄອງຊີບຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ ແລະໃນເມືອງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ແພງບໍ່ເນາະ. ຖ້າຖາມວ່າແພງບໍ່ ກໍບໍ່ແພງເນາະ ເປັນພວກຜັກຕ່າງໆບໍ່ແພງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕ່າງແຕ່ວ່າພວກຊີ້ນເນາະ ຫຼືພວກເຄື່ອງປຸງແຕ່ງອາດຈະແພງເນາະ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້ານຳເຂົ້າມາໄກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເສັ້ນທາງມັນກໍບໍ່ດີຫັ້ນນະ ກໍອາດຈະຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ລວມຄ່ານ້ຳມັນ ຄ່າຕຳແໜ່ງເນາະ ອັນນີ້ຄືຖ້າວ່າຜູ້ໃດທີ່ມາເຮັດວຽກກ່ອນເນາະ ຕຳແໜ່ງສູງຂຶ້ນເນາະ ກໍອາດຈະໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ອັນນີ້ຄືສຳລັບເຂດເທດສະບານເນາະ ໂຮງໝໍເທດສະບານ ຖ້າວ່າເປັນຕົວເມືອງກໍອາດຈະໄດ້ຫຼາຍກວ່າຫັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ອາດຈະໄດ້ປະມານໝື່ນກວ່າໆພຸ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ຖາມວ່າດຳລົງຊີວິດຢູ່ ສປປ ລາວ ໄດ້ບໍ່ ຄັນວ່າໃນລະດັບນີ້ກໍຖືວ່າພໍຢູ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ອາດຈະເຫຼືອເລັກນ້ອຍເນາະ. ຖ້າວ່າຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ຄ່າຄອງຊີບເພິ່ນກໍບໍ່ແພງເດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ຍິນຫຼາຍຄົນເນາະ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະ ມັນກໍຈະມີຫຼາຍຄົນເວົ້າບໍ່ຄືກັນເນາະທຸກຄົນ ບາງຄົນກໍວ່າແພງ ບางคนก็ว่าถูกเนาะ แต่ว่าถ้าถามว่าแสนอัปนี่ถือว่ารวยแล้วถ้าได้เนาะทุกคน <laughs> ถ้าได้แสนอัพนี่ถือว่ารวยเนาะ แนวใดก็ตามเนาะทุกคนเนาะ ຄືແບບຂ້າພະເຈົ້າເຖິງວ່າເງິນເດືອນຊິໜ້ອຍກໍພູມໃຈເນາະທຸກຄົນເນາະ ພູມໃຈທີ່ເຮົາໄດ້ມາຊ່ອຍຄົນເຈັບໃນເຂດທຸກຍາກວ່າຊີ້ນະ ໄປຊ່ອຍເຫຼືອຄົນລາວເອງຫັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາອາດຈະນຳເອົາຄວາມຮູ້ສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າຄືທ່ານໝໍເນາະ ແຕ່ລະຄົນທຸກຄົນອາດຈະຮູ້ເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ເປັນໝໍທີ່ເບິ່ງຂ້າພະເຈົ້າກໍອາດຈະຮູ້ເນາະ ຄືເຮົາບໍ່ສາມາດທີ່ຈະຢຸດພັດທະນາຕົວເອງຕະຫຼອດນະທຸກຄົນ. ຄືພວກທີ່ຮຽນໝໍນີ້ເນາະ ກໍຈະມີການອັບເດດເນາະ ຂໍ້ມູນຕ່າງໆເນາະ ທາງອອນລາຍ ຫຼືວ່າອາດຈະມີການສຳມະນາ ຫຼືວ່າຝຶກອົບຮົມຕ່າງໆ ກໍຈະມີຕະຫຼອດນະທຸກຄົນເນາະ. ກໍເປັນການຝຶກທ່ານໝໍໄປໃນໂຕເນາະ ເອົາປະສົບການ ແລ້ວກໍປິ່ນປົວຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ຄືການເຮັດວຽກກໍເປັນໜ່ວຍງານແບບຊີ້ນະທຸກຄົນ. ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າພີ່ໆຄົນໄທຫຼາຍຄົນອາດຈະເຂົ້າໃຈເນາະ ວຽກງານຕ່າງໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເປັນລະບົບແບບຊີ້ນະເນາະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກັນເນາະວ່າລາຍໄດ້ໂຕໃດທີ່ຫຼາຍທີ່ສຸດໃນປະເທດໄທເນາະທຸກຄົນເນາະ ທີ່ທຸກຄົນແບບຢາກໄປເຮັດວຽກເນາະທຸກຄົນເນາະ.
สวัสดีครับ น้องๆผู้หางานทุกท่าน วันนี้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการรับราชการ หน่วยงานไหนตำแหน่งอะไร มีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อเดือน น้องๆที่ฟังถึงตอนนี้ก็บอกว่าข้าราชการมีรายได้สูงขนาดนี้เชียวเหรอนะครับ ก็ต้องบอกเบื้องต้นว่าไม่ใช่ทุกหน่วยงาน ไม่ใช่ทุกตำแหน่งนะครับ ก็จะมีบางตำแหน่งบางหน่วยงาน ที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้ เพื่อเป็นข้อมูลให้น้องๆ สร้างกำลังใจให้ในการสอบบรรจุรับราชการ ซึ่งหลายคนก็ ใฝ่ฝันนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่ของเราเองก็ฝากความหวังไว้กับลูกอยากให้ลูกรับราชการซึ่ง ก็อาจจะสอดคล้องกับยุคนี้สมัยนี้นะครับอาชีพราชการในยุคโควิด -19 น่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดละนะครับ เดี๋ยวมาเปิดนะครับตำแหน่งหน่วยงาน ของแต่ละแห่งว่า ได้รายได้เกินกว่าแสนบาทนะครับต่อเดือนแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า มิใช่ว่าบรรจุวันแรกก็จะเอาแสนเลยไม่ใช่นะ หมายถึงว่าการเติบโตในสายงานโอกาส ในการก้าวหน้าอย่างน้อยเนี่ยครับตำแหน่งที่ผมจะกล่าวดังต่อไปนี้เนี่ย ก็ควรจะต้องทำงานสัก10 ปีขึ้นไปนะ ถึงจะได้เงินเดือนระดับเกินกว่าแสนบาทนะครับน้องๆศึกษาไว้นะเป็นความรู้นะ จะได้สอบถูกตำแหน่งทุกหน่วยงานนะครับ ตำแหน่งแรกก็คือ นักการทูต นักการทูตเป็นที่เคารพนะครับแล้วก็นับหน้าถือตาเป็นทูตสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศรายได้นะครับก็มากกว่าแสนอยู่แล้ว นี่ผมไล่เรียงมาไม่ได้ไล่เรียงตามจำนวนเงินนะแต่จะบอกว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับตำแหน่งที่พูดถัดไป ไม่ได้หมายความว่าเงินจะน้อยกว่านะครับ ทุกตำแหน่งที่เอ่ยมาเนี่ยถ้าทำงานพอสมควร ก็จะเงินเกินแสนบาทนะครับ ถัดไปตำแหน่งที่2นะ น้องๆลองเดานะครับเดาในใจว่าจะถูกไหม ตำแหน่งผู้พิพากษานะครับตุลาการก็คือสายงานกฎหมาย ถ้าใครที่เรียนจบนิติศาสตร์ก็คือเป็นความใฝ่ฝันอยากเป็นท่านนะครับ ทั้งผู้พิพากษาทั้งตุลาการนะผมขอรวมกันไว้ อยู่ในหัวข้อเดียวกันนะครับเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมาก ต่อไปตำแหน่งที่3ก็เป็น อัยการนะครับ อัยการก็สายงานกฎหมายเหมือนกันใครที่สอบนะครับที่ไม่อยากเป็นผู้พิพากษาหรือสอบได้อัยการบางคนก็สอบทั้งสองแต่ชอบอัยการมากกว่าก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งครับที่ รายได้ต่อเดือนนะถ้ามีอายุการมากพอก็เกินแสนบาทอยู่แล้วนะครับ ถัดไป อาชีพที่4ก็คือคุณหมอ คุณหมอมีรายได้เยอะนะครับไม่ว่าเป็นหมอของหน่วยงานของรัฐ โรงพยาบาลต่างๆหรือว่าหมอของเอกชนก็ตามแต่แต่ว่าก็เหนื่อยนะ เหนื่อยมากแล้วก็เสี่ยงภัยโดยเฉพาะช่วงนี้ครับคุณหมอ มีภาวะเสี่ยงต่อการจะได้รับเชื้อโควิด -19 มาก แต่เป็นอาชีพที่นะครับยังเป็นที่ ต้องการนะความฝันของหลายคนอยากเป็นหมอนะครับ ถัดไปนะก็คือ ข้าราชการของ นี่คือหน่วยงานที่5นะครับ ตำแหน่งของหน่วยงานศุลกากร ศุลกากรนะครับอยู่ตามชายแดนต่างๆอยู่ตามสนามบิน ทุกคนก็อยากสอบนะครับเป็นข้าราชการของ ศุลกากรเป็นนักวิชาการศุลกากรนะครับก็จะมีรายได้มากกว่าแสน อีกตำแหน่งหนึ่งครับตำแหน่งที่ 6 ผมให้เป็นนักกฎหมายกฤษฎีกานะ กฤษฎีคือการตีความกฎหมายต่างๆให้หน่วยงานของรัฐว่าสิ่งไหนทำได้ทำไม่ได้ นักกฎหมายกฤษฎีกาเงินเดือนนะครับค่าตอบแทนรวมแล้วเนี่ยสูงมากนะครับ ถัดไปเป็นตำแหน่งที่ 7 ก็คือข้าราชการขององค์กรอิสระ ก็คือปปช.นะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็เป็นหน่วยงานที่ทุกคนอยากสอบเข้าไปบรรจุ ในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของหน่วยงานนี้เนื่องจากว่าเป็นองค์กรอิสระมีค่าตอบแทนสูงนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์กรอิสระเช่นเดียวกันก็คือสตง.นะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เป็นการ ตรวจวินัยการเงินการคลังของหน่วยงานของรัฐในการเบิกจ่ายต่างๆเป็นอาชีพที่น่าสนใจทีเดียวครับ ถัดไปเป็นตำแหน่งที่ 9 นะก็คือ พนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับถ้าท่าน ดำรงตำแหน่งหลายๆปีเป็นผอ.นะครับเป็นผอ.จังหวัดอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีรายรับเกินกว่า 100,000 บาท ถัดไปอีกเช่นเดียวกันครับก็คือเป็นของข้าราชการของปปง.นะ ก็คือเกี่ยวกับการฟอกเงินทั้งหลายนะครับเป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมนะแต่ก็มีรายได้มีเงินประจำตำแหน่งที่มากเลยทีเดียวครับทำงานหลายปีก็เกินแสนบาทได้ ต่อไปครับทำหน้าที่คล้ายๆกัน ก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่าที่เรารู้จักกันคือ DSI เป็นตำแหน่งที่นะครับเวลาใครไปสอบเจ้าที่คดีพิเศษ เปิดสอบทีคนสอบก็เยอะนะครับถ้าใครได้เข้าสู่ตำแหน่งนี้ก็มีเงินประจำตำแหน่งมีเงินเดือนนะครับอยู่ไปหลายๆปีก็เกินกว่า 100,000 บาทได้ ตำแหน่งถัดไปนะหน่วยงานถัดไปผมให้เป็นทหารนะครับ ท่านจะเห็นว่าทหารถ้าเป็นในระดับผู้บังคับบัญชาชั้นสูงเนี่ย เงินเดือนเนี่ยทะลุมากกว่า 100,000 บาทแน่นอน และก็ตำแหน่งต่อไปเป็นหน่วยงานที่ 13 ผมขอทิ้งไว้แค่ 13 หน่วยนะครับ 13 นี้ผมให้เป็นตำรวจแล้วกันครับตำรวจถ้าเราเติบโตในสายงานถ้าเป็น ในสายงานตำรวจชั้นสัญญาบัตรขึ้นไปนะครับท่านเติบโตในสายงานนี้ท่านก็มีโอกาสที่จะเงินเดือนมากกว่า 100,000 บาทเช่นเดียวกัน ขอจัดไว้ 13 ตำแหน่งแต่ไม่ได้เรียงนะครับว่า ตำแหน่งไหนสูงกว่ากันแต่บอกให้ท่านทราบเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นตำแหน่งอื่นที่ไม่ได้กล่าวมานี้นะครับถ้าเป็นตำแหน่งข้าราชการที่เป็นข้าราชการระดับสูงนะเช่นเป็นระดับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นสายบริหารนะครับ เช่นของมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้ว่าเป็นอธิบดีแต่ละกระทรวงเนี่ยครับก็เกินแสนหมดเลย แต่น้องๆครับการสอบบรรจุข้าราชการปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นับวันคู่แข่งยิ่งเยอะโดยเฉพาะ สภาวะการแบบนี้เนี่ยคนอยากบรรจุเป็นข้าราชการมากเพราะถ้าได้เข้าไปแล้วเนี่ย ความมั่นคงของรายได้ค่อนข้างแน่นอนเงินเดือนมีแต่ขึ้นไม่มีลดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอยากจะทำงานเอกชนใช่ไหมครับอยากทำธุรกิจส่วนตัวเพราะรายได้ไร้ขีดจำกัดแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ สถานการณ์อย่างโควิดเนี่ยพิสูจน์ได้ว่า ข้าราชการไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับเงินเดือนก็เข้าทุกเดือนนะ เป็นอาชีพอีกหนึ่งอย่างที่เป็นความหวังของ น้องๆหลายๆคนเปิดสอบทุกทีนะครับไม่ว่าสนามไหน ถึงแม้จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นไหมครับคุณสอบเป็นหลักแสนหลายแสนคน ก็เป็นโอกาสนะครับน้องๆถ้าเข้าสู่กระบวนการได้ ก็จะมีโอกาสนะใครได้ข้อมูลทั้ง13ตำแหน่ง13หน่วยงานนี้ไปแล้วก็ลองศึกษาดูครับ ว่าเจ้าตัวเนี่ยมีคุณสมบัติ เฉพาะตำแหน่งสามารถสอบในหน่วยงานที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้ได้ไหม ถ้าได้ก็เป็นโอกาสของน้องๆ ถัดไปนะ
แล้วทุกคนเชื่อว่าเราก็เบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะซึ่งว่าเพิ่นบอกว่าอาชีพที่ได้เงินหลายที่สุดเนาะคือนักการทูตเนาะทุกคนเนาะเงินเดือนประมาณแสนอัปเนาะทุกคนเพราะว่าการทูตเนาะก็จะเฮ็ดเวียกเชื่อมโยงระหว่างประเทศเนาะการคิดไล่ เคิ้นว่าเงินเดือนก็อาจจะเป็นเรตเงินของ ดอลลาร์เนาะเป็นเงินต่างประเทศถ้าตีเป็นเงินบาทก็อาจจะสูงเนาะก็แล้วแต่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าหมอเฮาเนาะอันดับที่4เนาะอยู่ในประเทศไทยเพิ่นก็เงินเดือนสูงเนาะที่ข้าพเจ้าได้ยินมาเนาะเงินเดือนหมอบ่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนเนาะเงินเดือนสูงเนาะทุกคนบางคนที่แบบเป็นหมอแบบเก่าแก่เลยเนาะก็ได้ประมาณแสนกว่าถึง200,000 บาททุกคนแล้วแต่หน่วยงานหรือว่าแขนงวิชาการเนาะที่ท่านหมอเพิ่นเรียนเนาะยกตัวอย่างเช่นผิวหนังเนาะถ้าว่ามันมีคลินิกเองนี่ก็บ่รวมอีกเลยทุกคนเนาะผิวหนังเนาะ พวกศัลยกรรมหั้นนะทุกคนเนาะหลายๆเนาะทุกคนเนาะแต่ละแขนงของท่านหมอนี่ก็ได้เงินต่างกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าโอ้ก็เฮาเห็นประเทศเพิ่นถามว่าสะออนบ่ก็สะออนเนาะทุกคน เนื่องจากว่าหยังเนื่องจากว่าคือ เขาเอิ้นว่าการที่ประชาชนมีรายได้ที่ กุ้มตนเองและเหลือใช้เนาะมันก็จะเฮ็ดให้ พนักงานเนาะมีกำลังใจเนาะในการเฮ็ดเวียกเนาะหลายขึ้นเนาะ สองมาก็คือช่วยให้ชีวิตของ บุคลากรเนาะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ ถ้าว่า คือแบบซี้แหละทุกคนถ้าว่าทุกคนบ่ว่าแต่ท่านหมอดอกเนาะทุกคนถ้าว่ามีอาชีพที่มั่นคงมีเงินเดือนมีรายได้เนาะมันจะบ่มีการลัก ขโมยเนาะทุกคนเนาะมันจะบ่มีขอทานเนาะ มันจะบ่มีการชิงดีชิงเด่นเนาะแต่ละคนก็มีเงินเดือนส่ำกันเนาะมันจะบ่มีการย้านอาจจะมีน้อยแต่บ่มีหลายเนาะทุกคนเนาะอาจจะมีอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่ามันก็ขึ้นกับสำคัญหลายเนาะเกี่ยวกับเงินนะทุกคนเพราะมันสามารถเปลี่ยนนิสัยคนได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนาะก็อยากให้ยึดมั่นเนาะยึดมั่นในกับตัวเฮานี่แหละในตัวเฮาเองนะทุกคนเนาะ ก็บ่ให้เขาเอิ้นว่าบ่ให้ เงินเนาะวัตถุเนาะไปก่อนจิตใจนั่นเองนะทุกคนเนาะ แนวใดก็ตามเนาะคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะที่เงินเดือนน้อยเนาะถึงว่าสิน้อยก็เป็นกำลังใจให้เนาะสู้ต่อไปนะทุกคนเนาะอาจจะมีมื้อหนึ่งเนาะ ที่เฮา มันก็อาจจะยากนะทุกคนที่ว่าจะมารวยได้ <laughs> นอกจากว่าถูกลอตเตอรี่เนาะทุกคนเนาะแต่บ่เป็นหยังเนาะสู้ต่อไปเฮาอาจจะ เฮ็ดธุรกิจใดหนึ่งเนาะที่สามารถกุ้มครอบครัวหรืออาจจะเป็นเงินเก็บสักก้อนหนึ่งเนาะเพื่อປິ່นปัวหรือว่าเพื่อดูแลชีวิตหรือว่าเพื่อให้ลูกให้หลานในอนาคตจั่งซี้นะเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่สำคัญเนาะในการวางแผนเนาะชีวิตนั่นเองนะทุกคนเนาะโอเคเนาะคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนนะถ้าทุกคนมักเนาะกดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ช่อง Lifestyle ของเราโอเคสบายดีสวัสดีครับ